เมื่อวานนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณสมศักดิ์เทพสุทินจะมียาเสพติดหรือไม่ก็ต้องรอผลแลบอีกประมาณเจ็ดวันด้านตำรวจร่วมกับศุลกากรโลจิสติกอีกทางก็มีภาพของการแถลงข่าวด้วยนะคะจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะยังมีท่าทางร้านเอสปาเปิดนวดแฝงบริการล่อลวงหญิงสาวมาทำงานอ้างว่าไม่มีค้าประเวณีค่ะโดยสปาค้ากามบังคับมีเซ็กส์ลวงเด็กทำงานคนผู้ต้องหาซึ่งมีทั้งข้าราชการวิศวะผู้ให้บริการนะคะบรรยากาศสีสันต้นไฟคริสต์มาสก็ปรากฏให้เห็นในหลายพื้นที่โดย
เดี๋ยวเพิ่งนะจะถามเอ๊ะนี่หนากันนะ นี่หนากันทำมานานหรือยังทำมานานหรือยังเนี่ยรักทรัพย์เนี่ยตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่เอาบอก
ตั้งไปเอานะ
มูลเหตุจูงใจอ่ะมูลเหตุจูงใจ
ก็รู้กันครับ
ทำไปตะเวนลักทรัพย์ทั่ว อำเภอเมืองถือว่า ด้วยนะครับมียาบ้าด้วย
ไปยัดใจที่ละตะกร้าเนี่ยนะ
เออ เดี๋ยวพี่สีชี้แจงให้กันนะ เอาก็ล่ะ นะอยากได้ยังวะ
มันจะให้เขามาสี่กันเลยมันเปลี่ยน
เลือกทีละตะกร้าแล้วถ้าไม่ใช่เนี่ยก็ให้มันกลับมาไว้ที่เดิมเดี๋ยวมันจะให้คนอื่นเลือกต่อนะเบื้องต้นดูตะกร้าตัวเองก่อนผ้ากับตะกร้าไม่ตรงกันเพราะมันจะกองไว้เมื่อคืนนี้คือเจ้าที่ตำรวจไปเก็บไว้ไปเก็บ
ใส่งานเสียใส่งานอยากก็มาเรียกอยู่ผู้เดียวกันที่อะไรครับแล้วเมื่อว่าบ่บ่อยู่กับเขา
นี่แรงมากวะ
พนักงานสอบสวนบ่
เดี๋ยวนะจำตำรวจได้ไหม ใส่เครื่องแบบไหมหรือว่า มีรูปไหม
ของ หนูมีตำรวจ
มีไหม
ยกยกอยู่ไปที่น่ะ
คนนี้
โอ้ไปสามคนไปสามคน
สามคนก็ได้สามคนบอกกันหลัง
ไปสามคนเลยเดี๋ยวเก็บของอีก
ยังไม่ออกเป็นเดี๋ยวไอ้พี่มิตร ให้น้องเขาไปหาไอ้เมาเนี่ยผู้กองเมาเนี่ย
เดี๋ยวผมพาไป
เออ มันเยอะแล้วไม่รู้จะ
ยังไม่ได้กินกาแฟ
กินกาแฟไหนอ่ะ
หาร้านกินกัน
นี่เอาไหม เอาไปทอนกินไปกินกาแฟ ล่าสุดไปรับคนไหนนะสุดช่วยนะ
นะครับ
รีบข้อนะล่าสุดนะที่บ้านที่บ้านก็ไม่ที่บ้านก็เลยจับกลุ่มยาบ้า